สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ เวลาพูดถ้าจะมองกล้องให้มองตรงนี้
ตรงไหน
ถ้าไม่มองก็ไม่ต้องมอง ก็มองกล้อง
ตรงนี้อ่ะเออ
เออ โอเค
ไม่ต้องมองหรอกไม่ไม่ไม่ต้องมองก็ได้มั้ง
อืม
อืม
วันนี้เรากำลังจะไปศาลายากันนะคะ
ใช่ ไปไปดูครูจ่อย ทำ skill ที่เหลืออยู่
เออ
อ่า
ก็เลยมีเวลาอัดคลิป วันนี้จะมาพูดเรื่องว่า ฟรีไดฟ์มันยาก
อยาก
ใครบอกว่าฟรีไดฟ์ง่ายเถียงไหม
เถียงดิง่ายอะไรอ่ะ <laughs> เอาอะไรมาง่าย
เออ เออ
เอ
คราวนี้ ยาก ข้อแรกเลยยาก
อยากยากใช่ไหม
ยากเพราะอะไร
ยากเพราะว่าเพราะคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่ามันง่ายเว้ย
ทำไมคิดว่ามันง่ายอ่ะ
มัน ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันทำไมไปคิดว่ามันง่ายวะอาจจะเป็นเพราะแบบ ภาพลักษณ์เหรอคือ คือเราชอบไปเห็นแบบ เขาเรียกว่าภาพสุดท้ายที่คนมันทำได้แล้วอ่ะเออมันไม่ค่อยมีใครเอาแบบ ตอนตัวเองแบบทำท่ากำลังจะจมน้ำมาให้ดูอ่ะมันก็เลยคิดว่าเออเขาไปเรียนวันเดียวมันก็ได้มั้งอะไรอย่างงี้
ภาพสุดท้ายคือภาพสวยๆลงไปใช่ไหม
เออภาพสวยๆลงได้ถ่ายรูปได้เห็นปลาเห็นปะการังเห็นนู่นเห็นนี่คือเวลาคนมันถ่ายภาพอ่ะมันก็ถ่ายออกข้างนอกแหละส่วนใหญ่อ่ะใช่ไหมมันก็เห็นสัตว์เห็นนู่นเห็นนี่มันไม่ได้มาถ่ายตัวเองหรอกว่าแบบหน้าแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
เนี้ย
อืม
เคลียร์หูไม่ออกบ้าง เอาตัวลงไม่ได้บ้างดักไดไม่เป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคนมันไม่ค่อยเห็นไงไปเห็นอันนั้นไม่คิดว่าแบบ
อ๋อ
เออเรียนวันเดียวก็ได้มั้งอย่างนี้
อืม
อืม แล้วพอมันมาแล้วแบบเอ้ามันไม่ได้พอแบบพอมันทำไม่ได้ในวันแรกมันมันก็คิดว่าอ้าว แสดงว่าถ้าในสระเรียนกันวันสองวันเราทำไม่ได้ก็แสดงว่า เราไม่น่าจะทำได้ละไอ้กิจกรรมเนี่ย ก็เลิกมั้งเออแต่จริงๆมันแบบมันอยู่ยาวมากเลยนะกิจกรรมเนี่ยคนที่อยู่แบบ
เออ
อยู่เป็นปีอยู่มาสองปีค่อยทำได้ก็มี เยอะด้วย
อืม
เออ
คือ มันแบบจะพูดว่าไงอ่ะ มันต้องใช้ความฝึกซ้อมอ่ะใช่ไหม
ใช่
เออ
กีฬากีฬามองเป็นกีฬาหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสมมติว่าเทียบแบบเทียบกับออกไปวิ่งก็ได้จริงๆจริงๆวิ่งมันอาจจะดูแบบ เหมือนเหมือนวิ่งเห็นภาพยากไปนิดนึงมั้งคือ สมมติว่าเราไม่เคยวิ่งมาก่อนวันนี้เราออกไปแล้วเราก็ไปวิ่งใช่ป่ะ
อืม อืม
มันต่อให้เราวิ่งไม่เป็นวิ่งอะไรไม่ได้เลยมันก็พอขยับได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยังไปข้างหน้าได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าจะเอาให้แบบวิ่งให้ดีๆแบบวิ่งสวยๆแข็งแรงแข็งแรงวิ่งไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันก็โอ้มันก็ใช้เวลาเยอะนะเห็นเขาแบบ เขาตั้งชมรมวิ่งตั้งนู่นตั้งนี่อ่ะเออกว่าเขาจะวิ่งได้ขนาดนั้นมันก็เป็นปีอยู่นะ
อืม
เออ
มันก็ต้องใช้ความพยายามความซ้อมเหมือนกัน
ใช่ฟรีไดฟ์มันอาจจะลำบากกว่าการวิ่งหน่อยเพราะว่ามันอาจจะหาที่ซ้อมค่อนข้างยากมั้ง
เออ อืม
เออหาที่ซ้อมค่อนข้างยากหาเพื่อนทำยากอะไรเงี้ยมันเป็นกิจกรรมในน้ำอ่ะ
อืม
เออมันก็อาจจะมีข้อยากตรงนี้แหละแต่ว่าถ้ามาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรวะถ้าถ้ามาแล้วรู้จักแบบ หาหาเพื่อนอะหาเพื่อนหาแก๊งเออแล้วก็มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจก็ถามถามไม่เหอะครูอะจ่ายจ่ายตังค์มาแล้วเออก็ถามมันไม่ต้องมาเกรงใจอะไร
ครู ครูรอให้ถามนี่คือความในใจใช่ไหม
ใช่รอให้ถามอยู่เอางี้ของปีนี้ดีกว่าถ้าถ้าจะนับว่าเรียนหมายถึงว่าคนที่มาเรียนอ่ะแล้วแล้วตั้งใจถามตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกจริงๆแบบขึ้นสระทีหลังครูเอาเอาเงี้ย
อืม
น้อยมากเลย
เขาอาจจะหนาวก็ได้
น้อยมากประมาณแบบ
เขาตั้งใจอืม
อะไรวะเอาแบบเห็นชัดๆเลยหนึ่งหนึ่งคนอันนี้ผ่านมาอันนี้เดือนอะไรวะเดือนสามละอ่ะเจอแบบจังๆแบบว่าแบบเอ้ยนั่นเนี่ยคนนี้เท่ว่ะคุณหนึ่งคนท้วนจากที่สอนมาสองสามเดือน
แต่คนอื่นก็แท้แค่เขาแบบเอออาจจะแบบแอบซ้อมหรือเปล่า
เออ ไม่ก็คือถ้ากลับคือถ้ากลับไปแอบซ้อมก็ดีเออแต่ส่งกันบ้านน่ะก็ถือว่ามีอยู่
มีส่งกันบ้าน อืม อืม
เออก็ดีก็ดีมีอยู่ก็มันก็ต้องแบบโน้ตโน้ตเอาไว้แบบฝังเข้าไปในหัวว่ายังไงมันมันก็ต้องซ้อมว่ะงั้นมันไม่มีทางเก่งได้หรอก
คือตอนที่เราเป็น freediver ที่เราไม่ได้เป็นครูอะ
อืม อืม
เราก็ซ้อมถูกไหมเคียงก็ซ้อมถูกไหม
ซ้อม ซ้อมอืม
เคียงซ้อมยังไงตอนนั้นคือสำหรับเคียงเคียงก็คิดว่ามันไม่ได้ง่าย
ซ้อม ใช่
เออ
คืออันนี้ขนาดเป็นคนที่ทำกิจกรรมในน้ำมาอยู่แล้วนะ
อืม
เออแบบมีความคุ้นชินกับน้ำมากๆไม่มีความกลัวน้ำเลยแบบความกลัวน้ำเป็นศูนย์
อืม
เออแต่ว่าพอมาดำแรกๆสิ่งสิ่งที่ยากที่สุดตอนแรกๆอ่ะมันก็อยู่ที่การเคลียร์หูนั่นแหละแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือก่อนที่จะมาเรียนอ่ะมันด้วยความที่เราเป็นคนแบบออกทะเลก่อนอยู่แล้วอ่ะเออเราก็จะรู้ว่าปัญหาของเราอ่ะแม่งน่าจะเป็นเรื่องการเคลียร์หูนั่นแหละ
อืม
เออเพราะว่าตอนเราไปเที่ยวใช่ป่ะเหมือนคนส่วนใหญ่ที่มาสมัครเรียนนั่นแหละคือเห็นคนอื่นไปฟรีไดฟ์
อืม
เออแล้วก็แล้วก็แบบมันก็แอบว้าวว่าเอ้ยเขาทำอะไรกันวะเขาเขาลงไปได้ไงวะ
เออ
เออก็แอบลงตามอ่าคราวนี้พอแอบลงตามก็คือมันเจ็บหูเจ็บเจ็บหูแล้วก็พอลองลองลองเคลียร์มันรู้สึกว่ามันมันเคลียร์ไม่ออก
เออ เออ อืม
มันเจ็บแล้วคราวนี้พอจะทำให้แรงขึ้นมันก็ไม่กล้าทำตอนนั้นน่ะเพราะเรายังไม่รู้ว่าสรุปแล้วการเคลียร์หูอ่ะมันมันต้องมันต้องเบ่งขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อืม อืม
เออเราก็กลัวแบบที่หูมันจะแตกปะวะ
เออ
เออก็เลยสรุปก็คือก็ลงไม่ได้ไม่กล้าทำก็ลงอยู่แค่นั้นแหละ
อืม
คราวนี้ก็เลย มัน พอเราอยากทำให้ได้ใช่ไหมแล้วก็ YouTube ก่อน
อืม
เออก็ You- YouTube ดูก่อนว่า
ไปไปดูของใครเผื่อเขาจะไปดูตามบ้าง
ดูตามใช่ไหมคือ
เออ
คิดว่าฟรีไดฟ์ส่วนใหญ่จะดูเว้ยของอดัมสเติร์นอ่ะ
อืม
เออ ก็พูดอธิบายเกี่ยวกับการเคลียร์หู ไว้ ไว้ละเอียดอยู่นะ
อืม
สำหรับคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับผมผมว่ามันละเอียดอยู่
อืม
เออสำหรับผมทำไมวะสำหรับเคียงดิ แม่งทำเหมือนจะออกคลิป <laughs> ก็บอกว่าคุยกันเล่นๆ <laughs> คือ
เออ
ละเอียดอะแต่ว่าไม่รู้มันเหมาะกับคนไทยหรือเปล่าอะเพราะว่าตอนเขาอธิบายใช่ป่ะเขาอธิบายแบบแบบรูปปากการใช้เสียงที่แม่งไม่มีในภาษาไทย
อืม
มันก็เลยต้อง ใช้ความพยายามอะออกเสียงให้เหมือนกับที่เขาออกให้ได้
อืม
เออแล้วมันก็จะได้รูปปากต่างๆที่มันเหมือนกับการเคลียร์หูอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเฟรนเซลที่ที่ตอนเนี้ยพยายามผลักดันให้ทุกคนฝึกแบบจิบหายเลยว่าเออมันดี
อืม อืม
ที่ที่พูดได้เพราะว่า เป็นคนที่ ทำวอลซาว่ามาตั้งแต่เกิด
อืม
เออแล้ว รู้สึกว่า มันเคลียร์ไม่ออกเลย
คราวนี้กลับมาที่จ๋าตอนนั้นอ่ะเคียงอ่ะไปซ้อมเฟนเซลเนาะไปหาคลิปอดัมมาใช่
เออ ใช่ใช่ดูคลิป
แต่จ๋านั่งอยู่ข้างๆอ่ะจ๋าเป็นเหมือนหลายๆคนเลยคือจ๋าคิดว่าฟรีไดฟ์อ่ะมันไม่ได้ยากหรอก
เออ
<laughs> แล้วเคียงทำอะไรวะนั่งจับจมูก
เออ
ทำอะไรแบบ
ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนเลยนะ
ทำ เออแบบเคียงทำอะไรวะถึงแม้เรียนแล้วถึงแม้เรียนแล้วจ๋าก็ยังไม่ซ้อมจ๋าคิดว่าเคียงทำอะไรเวอร์ไปปะแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นแบบมันมันมันอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอไปลงทะเลจริงลงไม่ได้
เออ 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 อืม อืม มันมัน
เออ
มันเขาเรียกว่าจจ๋าอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ การเจ็บหูเว้ยจ๋าก็เลยยังไม่รู้ว่า
อืม
มันเวลามันเจ็บแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไงเพราะจ๋าอาจจะไม่ได้เคยแบบพยายามลองไปไป
อืม
ไปมุดน้ำอ่ะตอนไปเที่ยวทะเล
อืม อืม
เออไอ้แจ๊งอะมีความพยายามอยากอยากเล่น
อืม
เออมัน มันลงได้แต่มันติดหูไงมันรู้สึกว่าแบบมันอึดอัดอ่ะ
อืม อืม อืม
เออคือถ้ามันไม่ติดหูมันก็น่าจะสนุกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เลยไปหาคราวนี้ก็เลยกลับเรากลับมาเรื่องตอนที่แบบไปฝึกเฟนเซลก่อน
อืม
ตอนนั้นมัน ปีไหนวะมันสองพัน สองพันสิบแปดมั้ง เออมันฟรีไดฟ์มันยังแบบรู้จักน้อยกว่านี้น้อยมากๆอ่ะมันก็เลยมันไม่มีคลิปคนคนไทยมั้งหรือมีแล้วเราหาไม่เจอก็ไม่รู้อ่ะก็มีมีแต่คลิปไอเนี้ยแหละ
อืม อืม
เออก็ฝึกไป ก็ ก็ฝึกไปอ่ะไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่ามันไม่มีคนเช็คให้ด้วยไงก็ทำทำเนาะทำทำไปอ่ะ
อืม
จนจนคิดว่า มันน่าใช่ละ
อืม
เออมันมันน่าจะใช่
อืม
แล้วมันก็ใช่แหละแต่ว่ามันยังไม่แข็งแรง
อืม
เออมันยังไม่แข็งแรงดีพอ
อืม
ทำบนบกทำได้ พอไปลงในน้ำ ก็รอบแรกเหงาเลยก็คือ คิดว่าแม่นไปแล้วนะแต่พอมันกลับหัวพอมันกลับหัวแล้วมันลงน้ำอ่ะมันมีอะไรให้ทำแบบ
อืม
เยอะมากเว้ยมันไม่ใช่มีอะไรให้ทำมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากใช่ไหมไหนจะต้องแบบ
อืม
duck ก็ต้อง duck ตรงเบ้าไม่รู้ขาก็ต้องตี
อืม
มือก็ต้องทำทำ arm stroke ใช่ไหมถ้าคือ
คือแสมสารปะ
คนเรียนฟรีไดฟ์ไม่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 ที่ที่ไม่รู้ครั้งแรก
ที่ไปรู้
ที่ที่ไม่รู้ครั้งแรกเลยคือที่สระแต่ว่าเป็นสระ
อ๋อ
สระห้าเมตรอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ที่เปลี่ยนจาก Valsalva แล้วมาลองใช้ Frenzel
อืม
เออ ได้ลงอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมง เขี่ยไม่ออก <laughs> ยังเหงาเลยคือคือว่าฝึกมาดีแล้วเคลียร์ไม่ออกสระรอบแรกก็เลย
เออ เออ
ก็เลยกลับไปก่อนกลับบ้านกลับบ้านเอาใหม่
เออ
เออคราวนี้ก็เลยลองลองหาวิธีปักหัวทิ่มเว้ยก็คือ
อืม
เหมือนเหมือนยืนแล้วมองลอดใต้หว่างขาเออเออเออลองลองให้หัวทิ่มแล้วลองเคลียร์ดูมันก็รู้สึกว่าอ้าวเฮียมันเคลียร์ยากกว่าปกตินี่หว่า
อืม อืม
ก็ มันก็จะมีสองสองสองท่าถ้าเราเราไม่ได้ไปสา
อืม อืม
ก็คือยืนใช่ไหมแล้วคว่ำหัว กับนอนหงายบนเตียงแล้วหย่อนคอลงมาเออเออมันก็ได้
อืม
position ที่หัวทิ่มเหมือนกัน
อืม
ก็ ปรับใหม่ ก็ปรับวิธีการ ปรับแรงปรับกล้ามเนื้อปรับใหม่เอาให้มันแบบขยับใหม่ให้มันเคลียร์ในน้ำเคลียร์ไม่ไม่ไม่ใช่เคลียร์ในน้ำเคลียร์แบบหัวทิ่มได้
อืม
เออแล้วพอมันได้อ่ะโอเคกลับไปลองสระใหม่ก็คือก็คือได้
อืม
เออก็คือได้มันก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆคราวนี้ก็เลย
อืม
ก็เลยหลังจากนั้น ก็เลยไปเรียนมั้ง
เรียนอะไร
เรียนฟรีไดฟ์ไง
เอ้ยไม่ดิเรียนก่อน
ไม่ฉันทำ Frenzel ก่อนแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ ฝึกก่อนแล้วตอนนั้นที่แบบยังถามเพื่อนจ๋า
อืมอ๋อ
พูดพูด
ชื่อวิว
ใช่ใช่ไปถามไปถามว่าเอ้ยแต่แต่ว่าวิวไม่ได้เรียนฟรีไดฟ์นะวิวเรียนสกูบ้า
อืม อืม
ก็เลยถามเขาว่า เออเคลียร์เคลียร์หูยังไง ก็สรุปก็คือส่วนใหญ่อะถ้ามันไม่ใช่ฟรีไดฟ์อะมันไม่มีใครฝึก Frenzel เว้ย
อืม
มันก็จะได้ชื่อออกมาเป็น Valsalva หมด
มันไม่จำเป็นเนาะ
ใช่ใช่เพราะมันมีหลายๆเหตุผลที่
อืม
เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้วิธีนี้
อืม
เออก็นั่นแหละก็โอเคก็เอาตัวรอดด้วยตัวเองไปหาคลิปหานู่นหานี่แล้วก็ไปลองฝึก
อืม
มัน เดี๋ยวนะทำ Frenzel ได้ก่อน แต่ยังไม่แข็งแรง อ๋อแล้วก็ไปเรียน แล้วก็ไปเรียนแล้วก็มีโอกาสได้ไปลองที่สระที่มันลึกขึ้นแล้วก็คือทำไม่ได้
อืม
เออแล้วก็ไปนั่งฝึกฝึกฝึกจนได้แล้วก็ไปออกทะเล
อืม
มาได้เลยทีเดียว
อืม
คือ คือ ทำแต่ละ skill อย่างละทีอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผ่านเลย
ขี้โม้
จริง แต่ว่าคือถ้าคือคือถ้าเทียบอะถ้าเราไม่ได้ไปซ้อมมาก่อนอะ ก็ก็ไม่ได้เว้ย
เราซ้อมเราซ้อมก่อนเรียนอีกเราชอบมาก
เออ ใช่ไปซ้อมก่อนเรียนไป
เราเออ
ไปทีแรกก็มันก็จะเหมือนกับคนทั่วๆไปอะคนก็ชอบมาถามว่า ตอนที่มาสมัครเรียนอะ ก็คือเลเวลหนึ่งส่วนใหญ่อะมันก็เรียนสะสองวันใช่ไหมแล้วก็ไปออกไปออกไปออกทะเล
อืม อืม
คนก็คนก็จะชอบถามว่า ก็ลงสระสองวันทะเลหนึ่งวันแล้วก็ จบเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะก็บอกเลยว่าก็ตอบไม่ได้ก็แล้วก็แล้วแต่ว่า เอ่อซ้อมมายังไงอะ ถ้าซ้อมมาได้อันนี้ก็เป็น minimum ที่มันจะผ่านได้มันก็ผ่านไง
อืม
เออแต่ถ้าเราไม่ซ้อมแบบ chill อะเราคิดว่าเออง่ายๆสบายๆ เออก็ก็ซ้ำบ่อยหน่อย
อืม
เออก็ไปออกทะเลบ่อยหน่อย
นั่นแสดงว่าสรุปที่กลับมาว่าฟรีไดฟ์มันยากอ่ะ
อืม
มันคือยากเรื่องเราคิดว่ามันง่าย
น่าใช่ใช่เราคิดว่ามันง่ายเกินไปใช่
เกินไปเราเลยไม่ซ้อมเช่นเรื่องเคลียร์หู
ใช่
อันที่สองกับจ๋าไปอันที่สองจ๋าคิดว่าอันที่มันยากสำหรับจ๋าคือเรื่องจิตใจเว้ย
อ่า อ่า
จิตใจอ่ะ
อ่า
เออพูดพูดเรื่องนี้ได้ไหม
จิตใจเหรอเอาเอาเอาจ๋าพูดก่อนถ้ามันเป็น
อืม เออ
ถ้ามันเป็นเรื่องจ๋า
คือจ๋าเคลียร์หูได้แล้วใช่ป่ะ
อืม
แล้วมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบพอเราเคลียร์หูได้แล้วเราก็จะต้องไปซ้อมให้มันลึกขึ้นเนาะ
อืมอืม
แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเรากลัวที่ลึกอะเราจินตนาการว่า เราจะลมหมด
อืม
ทั้งที่จริงเราอะยังเหลืออยู่
อืม
เออพอครูปล่อยทุ่นลงไปมันจะมีลูกเทนนิสเนาะ
เออ
อยู่ข้างล่างแต่ก็จะไปถึงปุ๊บแล้วพอเห็นลูกเทนนิสแล้ว กลับตัว
เออ
กลับตัวขึ้น
เขาเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มประสาทแดกครับ
เออจะเป็นแบบเนี้ยทุกครั้งแล้วครูอ่ะอย่างแบบครูคิวอ่ะจะไป train กับครูคิวบ่อยคิวแม่งชอบแบบแอบปล่อย
อืม
ทีละนิดนะไม่ไม่ได้เยอะครูครูจะรู้ว่าแบบจ๋ากลัว
เออ
เออคิวมันก็จะปล่อยจ๋าก็ลงไปลึกขึ้นเรื่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆเออแล้วหลังๆจ๋าก็บอก
เออ เออ
โอเคเราก็ค่อยๆแบบค่อยๆทำให้มันสบายขึ้นอะหลับตาบ้างหรือว่าทำมันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนเรารู้สึกว่าตรงนั้นอะเราหายกลัวแล้ว
เออ อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นจ๋าก็จะเรียนเขาเรียกอะไรไปลึกช้ากว่า
เออ
คนอื่นแต่แต่ถ้าจ๋าทำบ่อยๆมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออเพราะฉะนั้นความกลัวสำหรับจ๋าแก้ด้วยการทำมันบ่อยๆอืม
เออ อืม ใช่
อืม
ก็ตามนั้นแหละทำบ่อยๆก็เลยบอกว่าให้มาซ้อมบ่อยๆ
อืม
เอออะไรไม่ได้ก็ซ้อมบ่อยๆซ้อมอยู่วันนั้นแหละทำทำไปเดี๋ยวมันก็ทำได้มันแบบคนที่มันทำได้ก่อนมันไม่ได้เป็นแบบ ซูเปอร์แมนอ่ะ
อืม
เออ
มันเราเห็นตัวอย่างหลายอันจากนักเรียนที่กลัวมากๆอ่ะ
อืม
เขาก็กลัวมากในวันแรกต้องจับมือกัน
เออ
ไปในสายอย่างนี้เลยแต่ว่า
เออ
พอมันทำบ่อยเรื่อยๆอ่ะมันกลายเป็นว่า เขาไม่กลัวแล้วแล้วเขาได้ skill ใหม่ขึ้นมาในชีวิตนี้ว่า
เออ เออ
เฮ้ยกูลอยน้ำได้แบบไม่มี
เออ
ชูชีพอ่ะ
เออ
เออมันเหมือนเปิดเขาเรียกปลดล็อกปลดล็อกเลยอะปลดล็อกตัว skill ใหม่อะเหมือนในเกมอ่ะเออ
ใช่ เออ อ อ๋อแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่รู้เกี่ยวว่านะแต่นึกขึ้นได้เมื่อกี้พอดีว่า เอ่อ คนชอบถามว่าไอ้เกี่ยวกับการว่ายน้ำกับการฟรีไดฟ์เนี่ย
อืม
อันนี้คือคือพูดบ่อยมากพูดแบบคือถ้าไปไล่ดูในเพจพูดเยอะมากว่ามันมันมันไม่เกี่ยวกัน
อืม อืม
เอออย่าอย่าไปหาโยงสองกิจกรรมนี้เข้าหากันอ่ะ
อืม
เออมันเหมือนแบบ เหมือนเราถามว่าวิ่งไม่เป็นขับมอไซค์ได้ได้ไหมอ่ะ
อืม
มันไม่เกี่ยวกัน
อืม
เออไม่วิ่งกับมอไซค์มันแค่เป็นกิจกรรมที่ทำบนถนนเหมือนกัน
อืม
เออฟรีไดฟ์ก็เหมือนกัน ว่ายน้ำฟรีไดฟ์สกูบ้า เป็นสามกิจกรรมที่ทำในน้ำเหมือนกัน
อืม
แต่มันเป็นคนละกิจกรรมกันมันไม่ต้องพึ่งทักษะอะไรมาก่อน
อืม
เอออยากทำอะไรก็ก็ทำ
เอาเลย อืม
อืมเพราะว่า freediver นะรวมทั้งคนที่ certify ไปแล้วด้วยบางคนแบบไม่ใช่จบเลเวลหนึ่งนะอ่ะเลเวลสองเลเวลสามอ่ะ
อืม
ก็ว่ายน้ำไม่ได้
อืม
เออ คือไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องว่ายน้ำหรอกอย่างนี้นะ ถ้าถ้าเรา ถ้าเราว่ายได้ด้วย อ่ะมันก็มันก็จะมีความสบายในน้ำขึ้นอีกนิดนึงเออมันมีความ comfort มีความปลอดภัยกับเราเพิ่มอีกนิดนึงแต่สำหรับคนที่จะเริ่มต้นใหม่เลยอ่ะมันไม่ได้มีความจำเป็น
อืม อืม อืม
เออ ไม่ต้องไปแบบ อ๋อเดี๋ยวขอไปเรียนว่ายน้ำก่อนนะคะอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องเนาะอืม
เออมันแบบ เอาจริงมันค่อนข้างเพ้อเจ้อนิดนึงก็ ไม่ต้องไปทำขนาดนั้น
<laughs> อย่าพูดว่าเจ้า
จริงจริงคืออย่างงี้คือถ้าเป้าหมายเราคืออยากเรียนฟรีไดฟ์
โอเค อืม
ก็เรียนเลย
โอเค
มาเรียนได้เออเพราะว่า ไอ้พวกแบบ รวมไปถึงการทักษะบางอย่างของการว่ายน้ำด้วยมันมันสอนให้ได้ในคลาสนั่นแหละเพราะว่า
อืม
เวลาเราฟรีไดฟ์อะเราไม่ต้องแบบ เราไม่ได้จะเอาแบบโอ้ยเราต้องว่ายฟรีฟรีสไตล์ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ผีเสื้อมากันกรรเชียงมาอย่างเงี้ยเราเราเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้น
อืม อืม อืม
เออพวกทักษะการลอยตัวนิดๆหน่อยๆการเอาตัวรอดเนี่ยมันเรียนได้ในคลาสอยู่แล้ว
อืม
เออไม่ต้องไปแบบ ขนาดนั้นน่ะเออ
ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว
อืม
คลิปสิบเจ็ดนาทีละ
เออ
ขายของ <laughs> ขายของได้ไหมขอเวลาขายของนิดเดียว
ได้
เออ
ขายของตอนนี้เหรอจริงๆ
อืม
Deep Finder เปิดทริป ไม่เยอะอะน้อยเออส่วนใหญ่จะเป็นทริปแบบใหญ่ๆเออส่วนใหญ่จะเป็นเปิดทริปใหญ่ๆก็คือทริปที่จะมีเดือนแปดเป็น
อืม แต่ว่าทริปใหญ่
liveaboard หลีเป๊ะ liveaboard คืออะไร liveaboard คือทริปที่เราแบบไปกินไปนอนดำน้ำอยู่บนเรือ
ๆอืม
เออให้มันจบๆไปไม่ต้องแบบ กลับที่พักแบกของขึ้นเรือไปกลับไปกลับมันเหนื่อยมันเสียเวลาตรงนั้นเยอะด้วยเดินทางไปกลับก็คือเอาให้มันจบอยู่บนเรือ
อืม
เออก็ของหลีเป๊ะใช่ไหมเดือนแปดทั้ง training ทั้ง fun dive ด้วย
อืม
เออนักเรียนของ Deep Finder ก็มาได้เลยถ้าสมมุติว่าอยากอยากสอบในทริปด้วย
อืม
ได้เลย
คือคนสอบในทริปมีโอกาสผ่านสูงมาก
เออ ใช่มันได้
เออ
มันได้ repeat บ่อย
อืม
เออสามวันติดๆที่จะได้ลงทะเลอ่ะ
อืม
เออแล้วก็ มันได้ความคุ้นเคยกับน้ำด้วย
อืม
เออสามสี่วันอยู่ในน้ำเอาแช่ไปมัน
อืม
มันไม่เลิกกลัวก็ให้มันรู้ไป
<laughs> แล้วมันมันไม่เหนื่อยด้วยเนาะ
เออ เออมัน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 ไม่เหนื่อยคือถ้าสมมุติว่าเราไปออก
อ๋อ
train แสมสารใช่ป่ะเอาจริงๆถ้าลองแบบลองคำนวณเป็นตัวเลขนะคือค่าเรือของเราอ่ะ สอง session ควบเนาะเพราะเราเราไปออกแสมสารอ่ะ
อืม
ก็สามพันหก
อืม
ค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่าโรงแรมเอาจริงๆบวกบวกไปเผลอๆมีแตะห้าแตะห้าพันอยู่นะ
อืม อืม
เออต่อวันน่ะ
อืม
คราวนี้ถ้าเราลองเอาไปแบบ เอาไอไอเอาไอตัวเลขเนี่ยสมมติว่าเราไปออกไปออกทริปเนี่ยเป็น liveaboard ที่หลีหลีเป๊ะเราอะ
อืม
ห้าเอ้ยไม่ใช่สามวันเนาะ
สามวัน
ค่าใช้จ่ายแม่งก็ประมาณหมื่นห้าแล้ว
สี่สี่วันสามคืนอย่างงี้ป่ะ
เออสี่วันสามคืนมันสามวันกว่า
เออ เออ
เออ ก็คือถ้าเอาคอร์สนี้ไปใส่ในลีฟ liveaboard อะแม่งโคตรคุ้มเลย
ใช่รวมรวมอาหารประมาณกี่มื้อไม่รู้
เออ ห้าห้ามื้ออย่างน้อยห้ามื้อ
เออ อืม
เออแล้วไม่ยมด้วย
ใช่
เออ
ตื่นมาใช่ไหมมันจะเป็น feel แบบตื่นมาปุ๊บ ห้องแอร์เรานอนห้องแอร์
อ่า
ตื่นมาปุ๊บแปรงฟันลงริมทะเลท้ายเรือปึ้ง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 เออชิลๆแล้วก็แล้วก็ขึ้นไปจิบกาแฟข้างบนเอ่อบนเรือจิบจิบกาแฟแล้วก็อ่าดีบีฟลงน้ำบีฟ
เออ เออ อ่า บนเรือ เบฟ
แล้วก็ลงน้ำกันลงน้ำเสร็จปุ๊บอ่ะใครเหนื่อยก็ครูขอพักก่อนขึ้นมา
อ่า เออ
นั่งกินจิบกาแฟ <laughs> แล้วก็ลงไปดำน้ำเออ
เออ วนๆอยู่อย่างนี้แหละ เออแต่รอบรอบนี้จะเปลี่ยนจากจากรอบที่มันผ่านมาก็คือเราเอาเราขอวันละ session แต่เป็น session ที่ยาวหน่อย
อืม ใช่จะได้
เออแล้วเราเอาแต่เช้าก่อนเลย
อืม
เออแล้วก็จบเช้าใช่ไหม session ที่เหลือทั้งหมดก็ fun dive ผ่อนคลายบ้างพาดูนู่นดูนี่มั่งใครจะอยากจะฝึกอะไรบนเรือก็
อืม
ก็ถามได้เลย
อืม
เออ เนี่ยแหละคือ
คือเอา
liveaboard
ใช่แล้วแบบ
อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะเราเต็มที่เนาะ staff เราที่เราจัดไม่บ่อยเพราะว่าเวลาเราไปทีหนึ่งอ่ะ
อืม
staff เราเยอะมาก
ใช่
เออสามคนขึ้นไปเป็นครูสามสี่ห้าคนรอบเนี้ย
อ่า ไม่ มันไม่เคยมันไม่เคยมีมีสามนะสามไม่เคยสี่สี่ขั้นต่ำแต่ส่วนใหญ่จะห้า
ห้า เออ ส่วนมากจะสี่เออ ใช่
เออคือเราเราตั้งไว้สี่ขั้นต่ำเพราะว่ามัน match กับจำนวนคน
อืม
เออแต่ว่า มันก็แล้วแต่บางทีก็ห้าคนหกคนถ้าเราแบบเอ้ยรอบนี้อยากได้คนไปช่วยถ่ายวิดีโอด้วยเอา
อืม
staff เพิ่มไปอีก
อืม
เออ
เพราะว่าเราความปลอดภัยคือ
ก็ ใช่
ที่หนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
คืออันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องความปลอดภัยอ่ะ
อืม
เออมันก็มันก็นึกนึกได้อีกเรื่องแล้ว
อืม
เมื่อกี้เราจบเรื่องทริปไปแล้วนะ
อ่ะ <laughs> เราคิดว่าจะไม่จบนะ
ใช่เออไม่เป็นไรช่าง
อ่ะให้เรื่องสุดท้าย
ช่างมัน เดี๋ยวเราเข้าไปถ้ามันเยอะไปก็ตัดออก
โอเค
เออเรื่องเรื่องความปลอดภัยกับการ freedive อะนักเรียนเคยถามว่าเวลาเราไปออกเที่ยวอย่างเงี้ยต้องต้องต้องไปกับครูไหม
อืม อืม
เออก็ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้มีข้อบังคับมันไม่ได้มีอะไร
อืม
เออ มาด้วยกันก็ได้หรือจะไปเองก็ได้หรือจะไปกับใครก็ได้ไปไปได้หมดอะถ้าถ้าเราอยากไปอะ
อืม อืม
แต่คราวนี้ก็ บริหารจัดการความเสี่ยงความปลอดภัยกันเอาเอง
อืม
เออเพราะว่าคือถ้าไปกับครูที่เราเรียนด้วยอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็รู้ไงว่าเรามีพฤติกรรมยังไงเราน่าเป็นห่วงหรือเปล่าเขาต้องดูแลเรายังไง
อืม อืม
skill เราเป็นยังไง
อืม
เออแต่ถ้าไปกันเองก็ก็ไม่รู้ก็ดูแลกันเอง ใช่ไหมเออก็
ใช่
เนี่ยคือคำตอบจะบอกแค่แค่นี้แหละว่าจะทำอะไรก็ทำเถอะ <laughs> แล้วก็
<laughs> ไม่จะจะบอกว่าถ้าไปกับครูอ่ะเขาก็จะอย่างน้อยเรามีครูคอยอยู่ตรงนั้น
อืม
อืม
แค่เราทำตัวเป็น เป็น freediver ที่น่ารัก
เป็น ใช
อ่ากฎของการฟรีไดฟ์มีอะไรก็
่ อืม อืม
ก็ทำตามซะ
อืม
เอออย่า อย่าแวบไปไหนคนเดียวอ่ะเออ buddy มีก็ก็เห็นใจ
อืม
buddy ด้วยถ้าเขาต้องแบบคอยมาตามเราถ้าเราแบบดำน้ำไม่สนใจหาเหวอะไรเลยอ่ะ
อืม
เออมันก็ไม่ดีนะคือจะบอกว่าเวลามันมีอุบัติเหตุมาทีนึงอ่ะมันไม่ใช่แค่เรานะ บาง
ทั้งลำ
ทั้งลำเลยนะคือ
ทั้งเรือ
มันมีสมมติว่ามีอุบัติเหตุใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนก็คืออ่าครูที่รับผิดชอบมันโดนก่อน
อืม อืม
สองคือ เรือ
อืม
เรือก็โดน
อืม
สามเนี่ยมันก็เรื่องมันก็จะเดือดร้อนไปถึงแบบอุทเอ่ออุทยานละ
อืม
อ่าพออุทยานมีเรื่องมีอะไรปุ๊บมันจะมาถึงกิจกรรมละคือเขาก็จะเหมารวมฟรีไดฟ์ทั้งหมด
อืม อืม
เออคราวนี้มันก็จะเกิดแบบ Impact ในวงกว้างมากเพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ก็นิดหนึ่ง
อืม
นะฮะ
โอเค
เออ
จบกันไหม
จบก็ได้
เออจบกันไหม
เออเอาต่อปะล่ะ
ไม่เอาต่อเดี๋ยวมันยาวเกิน
<laughs> เอาต่อก็ได้อยู่
วันนี้เป็นคลิปแรกเดี๋ยวเราจะพยายามอัดคลิปคุยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเราจะพยายามไม่เกินห้าสิบสิบห้านาทีวันนี้ยี่สิบสามนาที
อืม เออยี่สิบสามนาทีนี่อีกนิดนึงจะถึงศาลายาแล้วเนี่ย เออเนี่ย
<laughs>
ดูไว้นะใครที่บอกว่าครูบ้านหนูอยู่ไกลมีจะแบบใกล้กว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยาก เรียนฟรีไดฟ์ใกล้บ้านแนะนำเป็นขุดสระครับ ขุดสระเลยแล้วก็ เดี๋ยวดูถ้าไม่ไกลถ้ามันไม่ได้ไกลแบบจะเป็นร้อยโลอ่ะเดี๋ยวไปสอนให้แต่แนะนำขุดสระแล้วก็ จะไปขอใช้ด้วยจะจะไปเช่าด้วยนะฮะเพราะว่าวันนี้ที่เดินทางมาก็ปกติเวลาเดินทางมาบ้านน่ะมันอยู่อยู่อยู่บางนาใช่ไหม
อืม
สระอ่ะมันสามสิบสี่สิบกิโลอ่ะเวลาขับออกมาต่อวันนะไปกลับก็ประมาณแปดสิบกิโลได้เพราะฉะนั้นถ้าใครระยะทางไปกลับบ้านนะมันน้อยกว่านี้ห้ามบ่นเพราะว่ากูก็เดินทางไกลเหมือนกัน โอเคทั้งทางที่สระแถวบ้านก็มีนะ
เออ
เออก็พยายามหาที่มันแบบเอ้ยมันน่าจะ ใช้เรียนได้ดีกว่า
อืม
เออ เพราะว่า มันเป็น คือมันสระน้อยมากที่เขาจะให้เราทำกิจกรรมแบบอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็สระน้อยกว่านั้นไปอีกก็คือที่เขาเข้าใจว่าอ๋อฟรีไดฟ์เป็นแบบนี้นะเขาต้องการอะไรแบบนี้นะแล้วเขาให้ service ให้บให้บริการเขาดูแลเราได้
อืม
เออ คือถ้าอยากเรียนที่ไหนก็ได้อาจจะต้องเป็นกิจกรรมอ่ะไม่ไม่ฟรีไดฟ์แล้วแบบมันต้องเล่นหมากเก็บแล้วอ่ะอยู่บ้านเล่นที่ไหนก็ได้ <laughs> โอเคไหม
เฮ้ยจบได้แล้ว
เออจบแล้วเนี่ยจบไหม
บาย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 
<laughs> บ๊ายบาย